จกฟรี template PowerPoint สวยๆนะครับสำหรับทำงานช่วง work from home ช่วงนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับจะต้องทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ยจะต้องทำสไลด์นะเพื่อนำเสนอให้กับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนาะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีบางคนติดปัญหานะครับก็คือไม่มีไอเดียนะครับไม่รู้ว่าจะออกแบบสไลด์ยังไงให้สวยนะครับแล้วก็โดนใจคนฟัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับโดยการแจก template นะครับที่ผมเนี่ยใช้งานเนี่ยเอาให้กับเพื่อนๆเลยฟรีๆโดยถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่แฟนเพจครูออย presentx นะครับแล้วก็ดูโพสต์ล่าสุดนะครับที่ผมโพสต์ลงไปเนี่ยนะครับก็จะมี template ที่ผมแจกฟรีอยู่นะครับโดยในสไลด์นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 9 สไลด์นะครับก็ผมคิดว่าเพียงพอนะครับเพราะว่าผมออกแบบให้มันครอบคลุมนะครับสำหรับการใช้งานหลากหลายประเภทนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็หวังนะครับว่า template ชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดดูแล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับมีเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ